สวัสดีครับณนนท์ครับผม Friends of SF ครับ SF นึกถึงอะไรนึกถึงโรงหนังที่ดีมีคุณภาพครับ ทำไมต้องดูหนังในโรงหนังเพราะว่าจะทำให้คุณได้รับประสบการณ์ทางภาพยนตร์ที่ผู้กำกับแต่ละคนจะมอบให้กับคุณอย่างเต็มที่ครับ คิดว่าเป็นเฟรนด์ character สายไหนน่าจะเป็นสายเนิร์ดครับสายเนิร์ดหนังครับในฐานะเด็กเรียนฟิล์มครับ เชิญชวนนะครับผมป๊อปคอร์นอร่อยแอร์เย็นหนังดีมาดูหนังกับณนนท์ที่ SF นะครับ ปีหนึ่งดูหนังกี่เรื่องหรอน่าจะประมาณ เดือนละไม่น่าต่ำกว่า4น่าจะปีละ50เรื่องครับที่ของคนอื่นดูหนังเยอะกว่าผมอีกหรอ365คูณ7เพราะผมเคยดู7เรื่องมาแล้วผมดู7เรื่องมาแล้ววันหนึ่งผมเอา365คูณ7ไปเลยเอาขิงไว้ก่อน เตตะวันเจมีไนน์โฟร์ทณนนท์ครับเป็นคน sincere ต่ออารมณ์ตัวเองครับเมื่อเขา รู้สึกอะไรออกมาเขาก็จะ express ออกมาอย่างเต็มที่และอาจจะเกินเบอร์คนอื่นไปเยอะเหมือนกันครับ โฟร์ทครับเพื่อนเคยเล่าให้ฟังว่าโฟร์ทนี่คือ sensitive ตัวพ่อเลยสองเหรอตัวเองก็ได้ครับแล้วก็เตตะวันและเจมีไนน์ครับ กินเยอะสุดแล้วมุมมามสุดยกให้เตตะวันครับรองลงมาก็อ่ะผมก็ได้ครับแล้วก็โฟร์เจมครับ
ดูหนังที่บ้าน ดูที่โรงหนัง
โรงหนังครับ
หนังผีหนังรัก
หนังรักครับ
คอมเมดี้ ดราม่า
ดราม่าครับ
แอนิเมชันหรือซูเปอร์ฮีโร่
ซูเปอร์ฮีโร่ครับ
ไปดูหนังกับเพื่อน ดูหนังคนเดียว
ดูหนังคนเดียวครับ
ดูหนังแบบไหน นั่งดู นอนดู
นั่งดูครับ
ดูหนังที่ SF หรือ SF
SF Cinema SF Plus ณนนท์ Plus แล้วคุณ Plus ยัง